สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ รถคันนี้คือ มานอนรับอยู่ข้างทางเนาะ หน้ายุบเบิด มาจากช่องตาอูครับ ปกติต้องแล่นเลนพี่ครับดิ เลนนี่ แต่เรามาเลน ขวาสุดเลย ไปถืออิหยังน้อนี่ ป้าเรายุบเบิด โอ้แต่เสียดายรถเนาะ คนขับน่า จะไปโรงพยาบาลแล้วครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นมาซอยเหลือไปแล้วครับ ครับครับครับแน่เลย น่าจะยุบ มาเล่นเอากกใหม่พอดี
รถไถล่ะ
บ่ฮู้คือกันครับ
บอกโอ้ยสงสัยเมาไม่ใหม่
ขับรถระมัดระวังเด้อพี่น้องทางช่องตาอูช่วงนี้ รถมันหลายครับ บ่ใส่รถลากบ่ขึ้นเดะนี่ ว่าโต อัน ถุงลมบ่แตกบ่เป็นหยังดอกน่าสิบ่เจ็บหลายดอก ส่วนส่ำนี้ แล่นบ่เร็วถ้าแล่นเร็วก็สิยุบกว่านี้แล้วครับ ขอให้คนขับปลอดภัยเด้อครับ ผมกำลังขับรถผ่านทางมาพอดี บ่ได้เห็นเพิ่นตอนนั้น เจ้าหน้าที่เพิ่นซอยกัน นี่ครับ ป้ายทะเบียนอุบลนะครับ ป้ายทะเบียนอุบลราชธานี เดี๋ยวก็มีคนมาเอาแล้วครับน่าสิ ลงวาง ในก่อนหน้าครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงมานี่แหละ ช่วงนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดขึ้นมาช่องตาอูนะครับต้องระมัดระวังนี่เด้อครับรถครับ รถมันหลาย ตามที่ผมได้ลงคลิปเป็นรถต่อแถวกันเป็น พุ่นแล้วครับเป็นกิโลพุ่น สามที่ได้ขึ้นไปนะครับ มองดานปลาใหม่นี่ ขามากะค่อยขับมาครับบางคนไป กิน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากกับนี่แหละ อันตรายครับฝากระมัดระวังด้วยนะครับอย่าขับเร็วผ่านมาน้องแสงก็อย่าขับเร็วนะครับเด็กหน่อยหลาย ค่อยๆขับครับ